ฟ้าฟ้าฟ้า สอนทริคการแช่ออนเซ็นในญี่ปุ่นได้ไหมคะ
อ๋อได้สิมาวันนี้ฟ้าจะมาสอนทริคการแช่ออนเซ็นญี่ปุ่นยังไงไม่ให้โป๊ะไปดูกันเลยอันดับที่ห้าเรื่องรอยสักประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสกับรอยสักมากบางที่เนี่ยก็ให้คนที่มีรอยสักเข้าแต่บางที่เขาก็ไม่ให้เข้านะดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปที่ไหนเนี่ยอาจจะต้องเช็คกฎของเขาก่อนนะคะไม่งั้นโป๊ะแน่เลยอันดับที่สี่แช่อย่างเงียบๆออนเซ็นเนี่ยจะเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราคุยเสียงดังว่ายน้ำในบ่อวิ่งเล่นเนี่ยถือว่าผิดมารยาทห้ามทำนะอันดับที่สามวิธีการใช้ผ้าขนหนูผ้าขนหนูเนี่ยเขาจะให้มาสองแบบจะมีทั้งผืนเล็กแล้วก็ผืนใหญ่เราอะสามารถเอาผืนเล็กเนี่ยเข้าไปข้างในได้จะเอาไว้เช็ดหน้าหรือว่าเช็ดตัวแต่ห้ามเอาลงบ่อเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดของเขานะเราอะสามารถเอาวางไว้บนหัวหรือว่าวางไว้ขอบบ่อได้ส่วนผืนเล็กเนี่ยเอาไว้ที่ห้องแต่งตัวนะคะอันดับที่สองล้างตัวก่อนแช่ในบ่อเป็นมารยาทที่สำคัญมากทุกคนเพื่อความสะอาดของบ่อเนี่ยควรจะล้างตัวให้สะอาดก่อนลงบ่อนะอย่าลืมเด็ดขาดนะและอันดับที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นต้องแก้ผ้าแช่ออนเซ็นนะออนเซ็นและเซนโตส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยลงแช่นะคะเพื่อสุขอนามัยเราต้องเปลือยกายลงแช่เราจะได้สัมผัสกับแร่ธาตุของน้ำพุร้อนดังนั้นแรกๆอาจจะเขินหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าทำไปนานๆอ่ะเราจะรู้สึกเป็นปกติเพราะจะไม่มีใครมาให้ความสนใจเราดังนั้นเนี่ยเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะเป็นไงบ้างคะถ้าใครมีมารยาทข้อไหนที่อยากรู้เนี่ยสามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ